สวัสดีครับพี่น้อง คุณยายเรากำลังแกะ อันนี้คือตากแดดแล้วเด้ครับ ให้ดูวิธีการ คุณยายกำลังแกะ เห็นไหมครับ พี่น้อง ยายเราก็ค่อยเอาอุปกรณ์เสาะร่องนะครับ หลังจากแตก อันนี้คือตากได้สองแดดแล้วมั้ยแม่ สองแดดไหม สองแดดได้พี่น้อง ได้ประมาณสองแดดแล้วครับ คุณยายเราจะแกะออกมาเป็นแผ่นงามๆเบิ่งนะครับ นี่คือเทคนิค กว่าจิไป กว่าจิ อ่า นำมารับประทานได้นี่ ค่อนข้างจะ ต้องแบบว่ามีความใจเย็นหน่อยนึงพี่น้อง แต่ขนาด ขนาดแกะก็ต้องค่อยๆใจเย็นเลย นี่ครับ คุณยายเราค่อยๆแกะปึ๊บ โอ้ย รอเป็นแผ่นงามแม่ รอบนี้ สวยมากๆเลย เบิ่งให้ ให้พี่ให้น้องมันเบิ่งแบบ ชัดๆ โอ้ แม่มันงามเลยแต่บ่ติดเลยตัวนี้ เมื่อได้ที่พี่น้องในรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ปีหน้าวันหลังนี้กินใหม่บัดนี้ นี่ พอเรามาเป็นแผ่นใหญ่แล้วบัดนี้ เอา เอากรรไกรมาตัดเด้อพี่น้อง ตัดเป็นสี่เหลี่ยมน้อยๆนะครับ พอได้ม้วน ฮึบ ว้าว มะม่วงกวน สวย คือยังแผ่นยางพาราเลยแม่ <laughs> คุณยายเราเฮ็ดคล่องๆนี่ อันใดที่แบบว่า อันใดที่แบบว่ากวนโดนหลายกับ กวนโดนหลายมันติดไหมพี่น้อง คุณยายว่ามันติด ติดไอ้อิหยังล่ะ ติดถาด ได้เอาช้อนขูดเอาก็มีครับ แต่ว่ารสชาตินี่คือแซ่บคือเก่าพี่น้อง มันมีเป็นแบบ แบบม้วนเป็นแท่งกับเป็นแบบ เป็นแบบว่าที่มันบ่สามารถม้วนได้ครับ ยายเลาก็เอา อั่น ช้อนมาขูดเอานะครับ <laughs> อันนี้เป็นแผ่นที่สองนะ มื้อนี้แดดงามงามพี่น้อง มื้อนี้แดดร้อนครับผม มื้อที่สองแดดร้อนมันเลยแห้งอะ แห้งง่ายพี่น้อง เบิ่งเบิ่งแผ่นที่สองบัดนี้คุณยายเราแกะแผ่นที่สองเลย คลิปนี้เอายาวๆเลยครับ คลิปนี้ คุณยายแกะเรื่อยๆก็น่าจะได้ สักสิบนาทีเลยพี่น้องเนาะ ปกตินี่ ถ้าเฮ็ดยากนี่บ่ บ่ บ่เป็นจั่งซี้เดะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดผิดสูตร ผิดสูตรหมายความว่า มื้อนั้นแดดบ่ร้อน หรือว่ามะม่วงนี่ก็คือกวนโดนก็มี คุณยายเลาลอง ลองเบิ่งครับ ลางเที่ยกวนโดนหลาย ปกติกวนน้ำมันรวมๆชั่วโมงหนึ่งเนาะ แล้วก็ออก ลางเที่ยแบบ กวนโดนหมายว่าเป็นชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงมันข้นแรงพี่น้อง พอเอามาใส่บัดนี้มันติดพี่น้อง แกะบ่ออกนะครับผม ได้ช้อนขูดออกบัดนี้ อือ เบิ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ใช้กล้องหน้าเด้พี่น้องนี่ ใช้กล้องหน้าทำการบันทึกนะครับ จับไปให้คุณยายแล้วกัน ยังบ่ดิ้นนะปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยสุดยอดสวยหรูอันนี้แผ่นที่สองผ่านไป คุณยายเอาไปตากแดดอีกเด้พี่น้องแกเอาไปตากแดดอีกพอกลับปิ้นแล้วไปตากแดดอีก พอตากแดดช่วงสิแห้งหน่อยหนึ่งก็ช่วงประมาณเย็นๆ ประมาณตอนเย็นของของไอ้วันนี้คุณยายเลาเลาก็น่าจะเก็บได้แล้วเอามาก็คือใช้กรรไกรตัดเพื่อความสวยงามแล้วก็ตกแต่ง ตัดหัวตัดท้ายตกแต่งให้งามงามพี่น้องแล้วม้วนม้วนแล้วเก็บเข้ากล่องประมาณนี้นะครับเอาไว้เป็นของเป็นอาหารว่างเป็นอาหารกินเล่นหรือว่าทานเป็นขนมก็ได้ หรือว่ามีพี่มีน้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามจั่งซี้เฮ็ด ฝากเป็นของขวัญให้พี่ให้น้องได้ ยามมื้อเช้าก็สามารถ อ่า เก็บ อ่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดครับผมใส่บาตรยามมื้อเช้าก็ได้ โอ๊ยหลวงพ่อเพิ่นมักแรงพี่น้องแนวหวานจั่งซี้
เณรน้อย
เทิงแบบว่าใส่
เณรน้อยมาก
ให้เณรน้อยก็หลาย เณรน้อยว่าแซ่บแม่นบ่แม่ <laughs> เณรน้อยว่าแซ่บบัดนี้ยำแจ่วพี่น้องมื้อใดมื้อใดก็มาแต่ยะไอ้บิณฑบาตแต่เส้นนี้ล่ะปกติบ่ค่อยมานะเพราะว่าพระ พระพระเพิ่นมาใส่บาตรยามมื้อเช้าเส้นนี้คือมันเป็นเส้นใหญ่ไงครับผมมันเป็นโซนโซนที่คนอยู่หลายพี่น้อง เป็นแบบโซนนักศึกษาหรือว่าคนที่พักอาศัยหลายพี่น้อง หลวงพ่อ
ต้องเฮ็ดยาม
หรือว่าเณรน้อยเพิ่นสิมาหลายนะ
ยามมื้อเช้ามันสิง่ายกว่านี้ ยามมื้อเช้ามันซุ่มซุ่มมันสิเฮ็ดง่าย
อันนี้ อันนี้เป็นแผ่นที่สามนี่พี่น้องนี่แผ่นที่สามแล้ว คุณยาย อันนี้ยายประนอมนี่พี่น้องเออเนี่ยคุณยาย คุณยายประนอมแต่ว่าสังเกตเบิ่งนะคนชื่อประนอมนี่เฮ็ดเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดแซ่บแซ่บเด้พี่น้องกับข้าวเลาก็เฮ็ดแซ่บเด้พี่น้องแต่เก่าเลาเป็นแม่ค้าเก่านะครับ ขายกับข้าวเก่า แล้วมาบัดนี้อายุหลายแล้วนะครับผมเฮ็ดบ่ไหวแล้ว <laughs> ก็เลยเฮ็ดงานนี่แหละครับผมเฮ็ดงานแบบว่า พอได้ มีแนวเฮ็ดนะพี่น้อง พู้นน่ะเลาค่อยค่อยขูดพี่น้อง แกค่อยค่อยขูดนะ ค่อยค่อยเอาแบบเหล็กแบนแบนนะครับ เป็นเหล็กแบนแบน
มีด
มีดอ่ามีดแบนแบนดวงเล็กๆค่อยเซาะนะครับผม แกทำประณีตนะพี่น้องค่อยๆต้องใจเย็นเด้ครับ โอ้ฝีมือตัวนี้ แม่นว่าเฮ็ดง่ายง่ายเนาะคุณยาย สุดยอดจริงๆเลยครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปห้า นาทีแล้วห้านาที คลิปนี้จะยาวจักหน่อยหนึ่งเลยพี่น้อง อันนี้เป็นแผ่นที่สามนี่ครับผมเนี่ยแผ่นที่สาม เบิ่งว่าแผ่นถาดที่สามนี่จะประสบความสำเร็จบ่ในการลอกนั่นคือบ่ ออกจากหม้อเดียวกันบ่แม่นี่
ยามมื้อเช้านี่มันสิง่ายกว่านี้
ออกจากหม้อเดียวกันนี่พี่น้อง มันแห้งคักติ
แห้ง
คุณยายว่ามันแห้งคักโพดพี่น้องแต่ว่าแซ่บเดะแห้งคัก
เฮ็ดตอนเช้านี่มันสิชุ่มมันสิเฮ็ดง่าย
พี่น้องเบิ่งนะครับบ่แม่นว่าสิเฮ็ดกินง่ายง่ายพี่น้องมะม่วงกวน <laughs> ขั้นตอนเยอะ ปีละเที่ย เอ๊ะ บักทุเรียนเขาเจ้าเฮ็ดคือกันบ่แม่วะ
กัน
ทุเรียนก็น่าคล้ายคล้ายกันเนาะผมว่าเนาะขั้นตอนเนาะ
ไปหามาโลดสิกวนให้เบิ่ง
โอ้คือสิแพงอยู่ทุเรียน <laughs> ส่วนใหญ่บ่ค่อยยังแหล้ว
ทุเรียนมาเลยเดี๋ยวสิกวนให้
คุณยายเลาสิแกะพี่น้อง
ไปหาซื้อบักทุเรียนแตกมา
อืมขาดแล้วตั่วแม่น่ะมันบ่งาม เอาอุปกรณ์มีดเจ้าตกแล้วเด้ตกพื้นเด้อไปล้างน้ำเด้อน่ะ
ตึ๊บ
สวยประสบความสำเร็จ โอเคพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับ คลิปเจ็ดนาทีแปดนาที พ้อกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับผมขอบคุณทุกการ ติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ให้พี่น้อง สวัสดีครับ